ก่อนเริ่มแกะ สวัสดีครับ อืม
ถ้ามีใครเข้ามาก็เข้ามาเรียกเข้ามาเลย
เมื่อกี้พี่กิตเข้ามาดูเอ้ยเออถูกแล้วพี่กิต
พี่กิตไหน
หนุ่มกิต <laughs> ไอจีเขาคือชื่อกฤษไง ก็เลยเป็นพี่กิต พี่พึ่งด้วย พี่ดิวสวัสดีจ้า ติวเตอร์สวัสดี พี่แดนอันยอง อะไรเกิดขึ้น พี่กัดแว่นเหรอคะ ของริสเลยค่ะทุกคน ซื้อมาจาก เซเว่น อร่อยนะ วันนี้ก็จะ มาแกะของขวัญกัน
เย็นนี้มีอะไรบอกเลย คืนนี้อย่าลืม
คนนี้จะมีบุษบงนะคะ อืมอยากกินปังเย็นจริงอยากกินปังเย็น เริ่มแกะเลยไหม ไปเรื่อยๆแล้วนะ สิ่งแรก ทาดาเฮ้ยอะไรอ่ะ เออ ที่ใส่กระถางปะอันนี้คือกระถางปะ หนูว่าใช่นะ ใครให้หนูมาบอกหนูทีค่ะ
ใส่ดอกไม้
น่าจะใช่
ส่งมานี่แม่เก็บเลย
แล้วก็ขึ้นมาไอายกรณิตกำลังดูอยู่ อันต่อไป อุ๊ยได้ดอกไม้มาพอดีเลย อ่า
<laughs> ที่ของที่เราจะใส่ได้เหรอ
นี่ไง
หัน
อ้าว <laughs> นี่ไง ได้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของพี่เจมีไนน์ไหม เหมือนนะ เหมือนหนูเลยนะ หมายถึงข้างหลังอะตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนสีผมอะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ
อ้าวเฉลยแล้ว
นั่นพี่ชายหนูเอง หล่นอะ ใช่หนึ่งล้านฟอแล้ว เย้ เอาละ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  มีการ์ดด้วยเมื่อกี้ คอนเกรล้านฟอขอบคุณครับ โอ้ยลืมตั้งชื่อไลฟ์เลยว่าล้านฟอแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกดปิดไลฟ์ก่อนแล้วแบบไปตั้งใหม่นะ หนูอยากให้มันแบบ มันล้านฟอ